เชิญครับ พนมมือพนมมืออาหารกลางวันวันนี้พร้อมกัน
ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ยก่อนเราเคยสัญญาจะรักกันไว้ให้มัน แต่ก่อนจะจากกันนั้น โปรดได้ฟังฉันสักบ้างเป็นไร ฟังนะฟังฉันก่อนโปรดอย่าได้ร้าวร้อนอ้อนวอนด้วยหัวใจ เธอรักเขาใช่ไหม ขวัญใจ ตอบฉันหน่อยคนดี เขาไม่ดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอเพ้อถึงอยู่รำไป โปรดอย่าลืมรักเราที่เคยปากใจ โปรดเห็นใจ ขอจงได้ปราณี
อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอ ที่มอบมาในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเชิญรับประทานได้ อ่ะเชิญทานข้าวได้อ้าวคุณโฟกมีแรงอยู่ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคมพุทธศักราช 2553 นะครับ
ปา มีหนู มีหนูสองตัว
ครูแหลมอยู่กับ
หมาสองตัว
เด็กๆก็จะมีพี่อิ่ม
แมวสองตัว
นะครับ
อันนี้เป็นไก่นะ
น้องมุก แล้วก็คุณพี่โอม แล้วก็คุณครูพลอย อยู่ที่ โรงเรียนศิลปะแหลมคมสุขุมวิท
มีหนูสองตัว
101/1 นะครับ โรงเรียนเราอยู่ริมถนนนะครับ
อ๋อ หนูอยากจะ
เด็กๆกิน ต้มยำกุ้งได้ด้วยเก่งมากครับ ไก่ทอด
หนูอยากจะหนูอยากจะ
แล้วก็ไข่เจียว
หนูอยากได้อะไร หนูอยากได้อะไร
คุณอยากได้อะไรครับคุณโอม
หนูอยากจะ
คุณโอมเด็กพิเศษของคุณแหลมนะครับ
หนูอยาก
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ไข่อะไรครับ
หนูชอบกินไข่
ไข่เจียว
ค่ะหนูอยากกินหนูอยากกินค่ะ
หนูอยากกินผัก
หนูอยากชอบถุงมือถุงรองเท้า
เชิญทานได้ โอ้โห ใส่ซอสด้วยนะเนี่ย ตามสบาย ตามสบาย
ไว้ที่ แล้วหนู ประตูติดตุ๊กตา
กระดุมติดลูกตาเหรอ
ใช่
อ๋อครับ เข้าใจแล้วตอนนี้พี่อมกินข้าวก่อนนะ
ที่พอติด ประตูติดตุ๊กตาเหรอ
ครับ
มีห้องเดนมอนติดตุ๊กตาติดด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่พลอยทำให้ ตอนนี้ทานข้าวก่อน
ทานด้วย
ทานด้วย
บอก
เนี่ยเราอยู่กัน3คนนะครับ เงียบๆ กูพามาดูงานของเด็กๆนะครับ แต่ยังไม่เสร็จดีนะฮะ วันนี้หัวข้อ ฟาร์มของฉันนะครับ ฟาร์มสัตว์เลี้ยง ของอันนี้ของพี่อิ่มนะครับ น่ารักดี เดี๋ยวรอตัดเส้นภาพก็จะชัดขึ้น อิ่มใช้สีสวยมากนะครับ ชิ้นนี้เป็นของน้องมุก นะครับ ก็ยังไม่เสร็จดีนะลงสีสวยครับ ฟาร์มก็เลี้ยงกวางด้วย นะครับ รู้สึกจะเป็นกวางอย่างเดียว นี่เป็นของน้องโอม เด็กพิเศษของเรานะครับ น้องโอมเป็นเด็กพิเศษออทิสติกนะครับ เขาก็จะมีรูปรถเขาเนี่ยตลอดเวลา ไปไหนก็จะติดรถไปด้วย อันนี้ฟาร์มในความคิดของเขา เหมือนดูจากในทีวีเลยนะครับ มีคุณหมูดูอยู่มีปลั๊กเสียบให้ นี่คือรถเต่าบิทเทิล ต้นแบบเนี่ยนะครับ นี่คือจินตนาการของพี่โอม เก่งมากๆ คุณน้องโอมก็กำลังตัดเส้นนะครับ
ตรงนี้อย่างกับหมา พูดอะไรกับพี่ นี่ ร้าน ที่เปิดใหม่ ขายดีเลยที่หัวหิน
ร้านขายดีหรือว่ารองเท้าขายดี
รองเท้าค่ะ
พี่โอมพี่อิมกำลังตัดเส้นนะครับ ตอนนี้ คุณมุกกำลังเพิ่มเติมเก็บรายละเอียด งานของน้องโอมก็ละเอียดมากนะครับแล้วก็ จุกจิกจุกจิก
บีซี
ทำไปร้องเพลงพูดภาษาที่เข้าใจคนเดียว งานของพี่โอมเสร็จแล้วครับโหเจ๋งเป้งเลยสิ ถือดีๆขอคุณแหลมดูใกล้ๆหน่อย โอ้โหเยี่ยม